สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้ผมก็ช่อง พี เอ็น พาบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม อ่า อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สิบสองครับผมมีพระบ้านมาแบ่งปันหนึ่งชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะองค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมพร้อมจะส่งทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆได้รับสององค์ก็ลดเหลือสองร้อยบาทเหมือนเดิมเลยครับผมส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วน ไอ ดี ไลน์ ก็จะเป็น พี โอ พี ซี โอ อาร์ เอ็น สองห้าสามสามนะพี่นะหรือว่าแจ้งเป็นทางเบอร์โทรก็ได้ครับผมได้ทั้งสองช่องทางเลยอ่าวันนี้เดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นรายการที่หนึ่งกันก่อนเลยครับผมองค์นี้จะเป็นรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อทวดนะพี่นะนี่หลวงพ่อทวดวัดพระโคะนะครับผมองค์นี้จะ ผมไม่รู้ว่าเขาเก็บโดนอะไรอ่ะแต่คือพระเขา ถ้าไปล้างทำความสะอาดหน่อยดูดีเลยนะพี่นะเนี่ย เนี่ยครับ ไม่รู้ว่าพระโดนอะไรนะเป็นคราบแบบอย่างเงี้ยเนี่ยแต่พระนี่ดูดิ เนี่ยดูตาดูปากจมูกดู เนี่ยเส้นหน้าผากนะพี่นะคมชัดเลยนะครับพระสวยนะพี่นะแต่แค่ต้องไปล้างเอานะพี่นะองค์เนี้ย เนี่ย เนี่ย หล่อลอยองค์หลวงพ่อทวดวัดพระโคะนะครับเนี่ย เนี่ยต้องไปทำความสะอาดเอานะผมได้มาแบบนี้เลย นี่ นี่ครับ เนี่ยพระสวยอยู่นะองค์เนี้ยหมายเลขหนึ่งนะครับผมนี่หมายเลขหนึ่งต่อไปเป็นหมายเลขสอง นี่ องค์นี้ก็เป็นหลวงพ่ออุตตมะนะครับนี่ดูดิดูสภาพเหรียญก็ไม่ต่างกันเลยนะพี่นะดู เนี่ยเขาไม่ได้เก็บแยกไว้นะเขาเก็บรวมๆไว้อะครับผมเนี่ยเป็นเหรียญหลวงพ่ออุตตมะนะพี่นะผมก็ไม่ทราบปีพศนะครับผมเนี่ย นะครับ เนี่ยองค์นี้หมายเลขสองนะครับผม นี่ นี่ นี่นะครับนี่ องค์นี้หมายเลขสองนะครับผม นี่นะครับต่อไปเป็นหมายเลขสาม หมายเลขสามเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะพี่นะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะอาฉลองอายุครบรอบแปดสิบปีปีสองห้าหนึ่งศูนย์ นี่นะครับ องค์นี้หมายเลขสามนะครับผม นี่ครับ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผม นี่วัดประดู่ชิมพี นะครับปีสองห้าหนึ่งศูนย์ นี่ครับ องค์นี้หมายเลขสามนะครับผม นี่ครับนี่ นี่นะครับหมายเลขสาม ต่อไปเป็นหมายเลขสี่ หมายเลขสี่องค์นี้เป็น อ่าเป็น หลวงปู่เขียววัดห้วยเงาะนะหรือพ่อท่านเขียวนี่วัดห้วยเงาะนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ นะครับ เหรียญหล่อพ่อท่านเขียวนะ วัดห้วยเงาะนะครับผม องค์นี้หมายเลขสี่นะครับผมนี่ นะครับวัดห้วยเงาะ นี่นะครับองค์นี้หมายเลขสี่ ต่อไปเป็นหมายเลขห้า หมายเลขห้าเป็นเหรียญรัชกาลที่เก้านะครับผมนี่เป็นเหรียญรัชกาลที่เก้าด้านหลังจะเป็นพญาครุฑปีสองห้าสองสองนะครับผมนี่ นะครับเหรียญนี้หมายเลขห้านะครับ ครับเป็นเหรียญเนื้อหาเก่าๆนะพี่นะ นะครับด้านหลังจะเป็นตาคุดแบบนี้นะครับผมนี่เป็นเหรียญห้าบาทนะ นะครับปีสองห้าสองสองนะครับผมนี่เหรียญนี้นะครับองค์นี้หมายเลขห้านะครับผมนี่ ต่อไปเป็นขุนแผนไข่ผาซีกพิมพ์เล็กหมายเลขหก นี่ครับ ขุนแผนไข่ผาซีกนั่งกุมารพิมพ์เล็ก หมายเลขหกนะครับองค์นี้ นี่นะครับ นี่ นี่นะครับ นี่องค์นี้หมายเลขหกนะครับผมนี่ ต่อไปเป็นหมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ดจะเป็นสมเด็จเข่าบ่วงอ่าหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว องค์นี้หมายเลขเจ็ดครับผม นะครับ นี่ครับ นี่องค์นี้หมายเลขเจ็ดนะครับผม นี่ครับ นี่หมายเลขเจ็ด ต่อไปเป็นสมเด็จคะแนนหมายเลขแปดครับผมนี่ สมเด็จคะแนนเก่าๆเลยนะ ลองแกะดูนะพี่นะเดี๋ยวลองแกะดูกัน องค์นี้ อ๋อนี่ นี่ครับ องค์นี้หมายเลข แปดนะครับผม นี่ ด้านหลังมันมีอะไรนะพี่นะเนี่ย นะครับ นี่ นี่ครับเป็นพิมพ์คะแนนนะดูเนื้อหามวลสาร ด้านหลังมันมีตะกรุดอยู่ด้านในนะพี่นะเนี่ยเนี่ย เนี่ยเหมือนเขาฝังตะกรุดนะ นะครับ เนี่ยเผยพี่ในพื้นที่นะพี่นะ นี่ เห็นเก่าดีนะครับผมเนี่ย เป็นสมเด็จพิมพ์คะแนนนะครับผมนี่ นะครับด้านหลังตรงนี้เนี่ยจะมีตะกรุดนะพี่นะเนี่ย เนี่ยมันฝังตะกรุดเข้าไปนะครับ นี่องค์นี้หมายเลขอ่า แปดนะครับเราดูเขาใส่มาอย่างดีนะเก่าๆเลยนะเนี่ยเขาลองหลังมาด้วยนะครับ เนี่ย เขาใส่ไว้เก่าๆเลยไม่ได้ใส่ใหม่ๆเลยนะพี่นะ นี่ครับนี่องค์นี้หมายเลขแปด ต่อไปเป็นหมายเลขเก้าเป็นปิด ตาองค์นี้เป็นปิดตาร้อยสิบเอ็ดปีหลวงปู่โต๊ะ นี่ครับองค์นี้หมายเลขเก้า นี่ครับ เป็นปิดตาร้อยสิบเอ็ดปีหลวงปู่โต๊ะครับผม นะครับ นะครับ องค์นี้หมายเลขเก้านะครับผมนี่ นี่นะครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบ หมายเลขสิบเป็นหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขัน นี่นะครับ หมายเลขสิบเป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันครับผม นี่ครับ องค์นี้หมายเลขสิบ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเอ็ด สิบเอ็ดเป็นสมเด็จอ่าเดี๋ยวผมอ่านก่อนนะ สมเด็จใบสมอ อ่าหลวงพ่อกวยนะครับนี่ ปีห้าเจ็ดนะพี่นะออกวัด วัดหนองตาแก้ว นะครับสมเด็จสมเด็จใบสมอ หลวงพ่อกวยปีห้าเจ็ดนะครับ นี่ของเขาเรียกมาแบบนี้เลยองค์นี้หมายเลขสิบเอ็ด ต่อไปเป็นหมายเลขสิบสอง สิบสองเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่แสนนะครับนี่ เหรียญเสมาหลวงปู่แสนนะ นี่ครับ องค์นี้หมายเลขสิบสองนะครับผม เนื้อทองแดงรมดำน้ำเต้าทองทิพย์นะครับนี่เลขโค้ดหนึ่งหกหกนะครับผมนี่เลขโค้ดหนึ่งหกหก องค์นี้หมายเลขสิบสองนะครับผมนี่ นี่ครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบสามเป็นพระอู่ทองออกอ่าจงอางศึกนะพี่นะองค์นี้เลี่ยมมาแบบเนี่ยโคตรเก่าเลย เลี่ยมบางๆมาเนี่ย แบบนี้เลยนะครับองค์นี้หมายเลขสิบสามนะครับผม นี่ครับ นี่ เนี่ยมาเก่าๆแบบนี้เลยองค์นี้หมายเลขสิบสาม ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปหมายเลขสิบสี่ครับผม นี่นะครับ รูปหล่อพ่อไป ต่อไปวัดกำแพงหมายเลขสิบสี่นะครับผมองค์นี้ นะครับนี่องค์นี้หมายเลขสิบสี่นะครับผม นะครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบห้า สิบห้าเป็นสมเด็จพระนเรศวรอ่าวัดป่าเลไลนะครับนี่ ยุตตาถีดอนเจดีหมายเลขสิบห้านะครับ นี่วัดป่าเลไลนะครับ นะครับ ยุตตาถีณดอนเจดีนะครับผมองค์นี้ หมายเลขสิบห้านะครับผม นี่ครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบหก เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องครับผมนี่หมายเลขสิบหกครับผม นะครับ องค์นี้หมายเลขสิบหก ต่อไปเป็นพระเนื้อผงหลวงพ่อเกษมหมายเลขสิบเจ็ดครับผม นะครับ หลังมีตะกรุดนะพี่นะ นะครับ นี่องค์นี้หมายเลขสิบเจ็ด ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขสิบแปดครับผม นะครับ รูปหล่อพ่อเงิน นี่ หมายเลขสิบแปดนะครับผมองค์นี้ นี่ครับหมายเลขสิบแปด ต่อไปเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดหมายเลขสิบเก้าด้านหลังอาจารย์ทิม นะครับ หมายเลขสิบเก้า นะครับองค์นี้หมายเลขสิบเก้า ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ นะครับ พ่อรุ่งวัดท่ากระบือหมายเลขที่ ยี่สิบนะครับ นะครับองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบ ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดครับผมปีสองพันห้าร้อยอุดกิ่งนะกิ่งดังนะครับองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ด นะครับ ปีสองพันห้าร้อยหมายเลขที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับผม นะครับ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสองเป็นกิ่งหลวงปู่คำบุนี่กิ่งหลวงปู่คำบุ นี่กิ่งดังนะครับองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบสอง นะครับ นี่ องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบสอง ต่อไปเป็นปิดตาหมายเลขที่ยี่สิบสามครับผม นะครับองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบสาม ต่อไปเป็นสมเด็จหลวงพ่อแพรครับผมองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบสี่ น่าจะเป็นแพรห้าพันมั้งนะพี่นะ เนี่ยองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบสี่นะครับ น่ามีเดือยนะพี่นะเนี่ยเห็นไหม มีเดือยนะครับผมนี่ นี่ตรงนี้มีตะกรุดนะเนี่ยนี่นี่นี่ นี่มีตะกรุดครับผมนี่นี่นี่หนึ่งดอกสองดอกแต่มาดูด้านบนมีไหม ดูดีๆนะเนี่ย ไม่เห็นนะ นึกว่าเขาฝังเข้าไปข้างใน เดี๋ยวผมดูให้ ไม่เห็นมีนะพี่นะเนี่ย แรกผมคิดว่าไม่มีตะกรุดนะพอส่องมาดูดีๆนี่นี่มีหนึ่งดอกสองดอกเนี่ยแอบอยู่เนี่ย เห็นไหมแล้วก็มีเดือยนะครับองค์เนี่ย อ่าผมไม่แน่ใจเป็นแพรสี่พันหรือแพรห้าพันนะ เนี่ย นะครับ องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบสี่นะครับผมสมเด็จหลวงพ่อแพร ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบห้าองค์นี้เป็นสมเด็จหลังสมเด็จพุทธจารย์โตปีสามเก้าองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบห้า ด้านหลังเป็นสมเด็จพุทธจารย์โตปีสามเก้าครับผมนี่ นะครับหมายเลขที่ยี่สิบห้า ต่อไปเป็นสมเด็จอ่าองค์นี้จะเป็นโซนแตกลายงาด้านหลังมีประทับตายางวัดระฆังนะครับองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบหกนะครับนี่ เป็นโซนแตกลายงานะครับผมนี่ นะครับแล้วก็จะมีโค้ดระฆังตรงนี้นะนี่ นะครับแล้วด้านหลังก็จะมีตายางเรือนรางนะพี่นะนี่ นี่ครับ เห็นอยู่นะพี่นะนี่เห็นไหม นี่องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบ หกครับผมยี่สิบหก ต่อไปเป็นสมเด็จหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดครับผม องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบเจ็ด นี่ นี่ครับองค์นี้เอียงๆยังไม่ได้จัดทรงเลยนะ <laughs> ได้มาแบบไหนก็ลงเลยองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบเจ็ด ต่อไปเป็นขุนแผนนี่ขุนแผน พิมพ์เล็กหมายเลขที่ยี่สิบแปด องค์นี้เขาใส่กล่องใส่นี้ไว้ยังดีเลย นี่ นี่นะครับเป็นไข่ผ่าซีกแบบนี้นะเป็นพิมพ์เล็ก นะครับ องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบแปด นี่นะครับ นี่ องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบแปด ต่อไปเป็นพระร่วงหลังลังปืนหมายเลขที่ยี่สิบเก้า องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบเก้านะครับ นี่ครับนี่ นะองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบเก้า ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายรายการที่สามสิบองค์นี้จะเป็น เสือหลวงพ่อปานนะพี่นะเนี่ย ให้มาแบบนี้เลยวัดสว่างอารมณ์ เนี่ย เสือเนื้อผง แต่ผมมองไม่ใช่เนื้อผงนะ เดี๋ยวดูก่อนแกะออกมาดูก่อน หินสินก็สวยดี เนี่ย นี่ครับ มันเป็นเนื้อไม้นะพี่นะเนี่ยเป็นไม้ครับผมนี่ นี่ หนึ่งร้อยห้าปีนะพี่นะ เสือพ่อปานนะครับ นี่ เนี่ย เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าออกวัดเขาเท่าไหร่อะราคาเท่าไหร่ นะครับ เนี่ยสวยดีนะพี่นะ เนี่ย สวยดีนะครับผม นี่นี่นะครับองค์นี้หมายเลขที่สามสิบได้มาใส่ถุงไว้แบบเนี้ย ก็เลยลองนำมาเผื่อพี่ท่านใดสนใจนะครับผม นี่ นี่นะครับองค์นี้หมายเลขที่สามสิบ แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ